ดาวมันมีห้าขาแต่ว่าเธอน่ะมีสองใจ
เวลาผ่านไปเร็วมากจริงๆ เปิด 6 หนูน้อยดาราในอดีตโตเป็นสาวน่ารักมาก สวยขึ้นจนแทบจำไม่ได้เลยทีเดียว ออร่านางเอกจับแถมเก่งเกินต้านค่ะ คนที่ 6 อินเตอร์รุ่งรดา ยิ่งโตก็ยิ่งสวยมีแววนางเอกเด่นมาแต่ไกล ดูซิทคอมน้องมาตั้งแต่ตัวน้อยๆ ผ่านไปแป๊บเดียวสูงจะเท่าพี่ๆในกองแล้ว เป็นน้องเล็กที่พี่เต๋าพี่มาร์ทพี่อาเขาห่วงไม่เบา บอกถ้าจะมีแฟนในอนาคตต้องให้พี่ๆช่วยสแกนก่อน ซึ่งน้องอินเตอร์ในวัย 12 ปีก็เก่งรอบด้านเลย ร้องเพลงเพราะมากเต้นก็พลิ้วแสดงละครก็เลิศ อนาคตซุปตาประดับวงการแน่นอน คนที่ 5 ชาเลตวาศิตา สาวน้อยลูกครึ่งไทยเยอรมันที่เข้าวงการบันเทิงมาตั้งแต่อายุ 3 ขวบ ปัจจุบันอายุ 18 จากดารารุ่นเล็กที่แจ้งเกิดกับบทเรยาวัยเยาว์ในละครดอกส้มสีทอง ก็ขึ้นแท่นเป็นนางเอกเต็มตัวครั้งแรก ประกบพระเอกรุ่นพี่อย่างชอนจินดาโชติในเรื่องพระนคร 2410 เรียกได้ว่าโตเป็นสาวแล้วสวยคมหน้าเก๋มีเสน่ห์แถมฝีมือการแสดงยังเฉียบเป็นนางเอกดาวรุ่งที่มาแรงเลยก็ว่าได้ คนที่ 4 ใยไหมชินารดี นักแสดงสาวน้อยมากความสามารถที่ฉายแววสวยกันมาตั้งแต่วัยละอ่อน จนตอนนี้กลายมาเป็นนางเอกเต็มตัวแล้ว ใส่ชุดนักศึกษาเข้าเรียนมหาวิทยาลัยเป็นเฟชชี่น้องใหม่ทำเอาพี่ๆแฟนคลับพากันเข้ามาคอมเมนต์ ไม่คิดว่าน้องจะโตเร็วขนาดนี้ และถึงน้องจะเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย แต่น้องใยไหมก็ทำได้ดีทั้งสองบทบาท เก่งและน่าเอาเป็นแบบอย่างค่ะ คนที่ 3 อันดากุลฑีรา โตแค่ไหนพี่ๆก็ยังจำภาพน้องเมย์จากละครพรพรหมอระเวงได้ไม่ลืม เป็นหนูน้อยที่พูดเก่งไม่เปลี่ยนฉายแววความสวยจนคนเชียร์ให้เป็นนางเอกเต็มตัว ซึ่งอันดาก็ยินดีมาก ถ้ามีโอกาสอยากลองเป็นนางเอกสักครั้ง น้องชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เวลาว่างก็จะแกะท่าเต้นฮิตๆมาเต้น cover ลงโซเชียล แถมน้องอันดายังเก่งภาษา พูดได้ทั้งไทยจีนอังกฤษโกอินเตอร์ได้สบายๆเลย
ฉันไม่ติดเหล้ากาแฟ ฉันนั้นติดแกมากกว่า
คนที่ 2 อ๊ะอายกรณิศ หนูน้อยนักล่าฝันเข้าวงการตอนอายุ 7 ขวบ จากการร่วมแสดงในละครเรื่องยมบาลเจ้าขา และด้วยความที่อ๊ะอายชื่นชอบการร้องเพลง เธอจึงได้เข้าร่วมประกวดร้องเพลงในหลายรายการ เคยเข้าร่วมการคัดเลือกของทาง YG Entertainment ก่อนที่อ๊ะอายจะได้กลายเป็นศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปสุดฮอตของเมืองไทยอย่าง 4EVE เติบโตมาอย่างมีคุณภาพและก้าวเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยเป็นที่เรียบร้อย สวมชุดนิสิตได้น่ารักสดใสมากค่ะ คนที่ 1 ดาด้าสุชาดา ดารารุ่นเล็กสุดน่ารักที่โด่งดังจากบทบาทมณีจันทร์ในภาพยนตร์ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เธอเป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษที่ผ่านทั้งงานแสดงโฆษณาเดินแบบถ่ายแบบ และมีดีกรีเป็นถึงนักเรียนกฎหมายด้วยนะ ปัจจุบันถึงจะห่างหายไปจากหน้าจอ แต่ดาด้าก็ยังสวยมากๆ เธอกลายเป็นแม่ค้าออนไลน์คนเก่งขวัญใจชาวโซเชียลนั่นเองค่ะ
ลำบึกไปก็เท่านั้นไม่เห็นเขาหลอกกับแฟนฉันไม่เห็นจะสักเท่าไหร